จังหวัดกาญจนบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดรัชดาภิเษก เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ วัดรัชดาภิเษกหมู่ที่สอง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา ปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดรัชดาภิเษก เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ นายวุฒิพงศ์ สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานกำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี แห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรใต้ร่มพระบารมีทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ ตลอดจนพระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกร ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลขจรกระจายไปทั่วทิศานุทิศ
แล้วก็ทุกท่านนะฮะที่ตอนนี้กำลังอยู่ใกล้ ก็จะเห็นภาพความร่วมแรงร่วมใจเศษขยะที่รวบรวมได้พอสมควรแล้วนะฮะก็มีรถขยะนะฮะให้ท่านได้ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนนะครับจะเดินทางไปที่ไหนหรือแม้กระทั่งไม่ได้ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ภัยพิบัติสาธารณภัยนะฮะหรือเกิดเหตุการณ์ในอดีตนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินตอนเราเสด็จพระราชดำเนินก็มาที่วัดรัชดาภิเษกแห่งนี้นะครับเพื่อมาแต่ว่าพื้นที่ในการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งอดีตนะครับก็จะเห็นแล้วก็ ช่วยกันนะฮะมีอุปกรณ์ต่างๆนะฮะบางท่านอาจจะ ไม่ได้